วันนี้เราก็จะมาทำเมนูยอดฮิตกันค่ะ กับหมี่ไก่ฉีกนั่นเอง เริ่มจากการนำกระเทียมไปเจียวให้เหลืองนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะนำไปพักไว้ก่อนจ้า ขั้นตอนต่อไปมาเตรียมต้มน้ำซุปกันก่อนเลยจ้า เริ่มจากการนะคะ ใส่เห็ดหอม หัวไชเท้ารากผักชีกระเทียมพริกไทยดำเติมเกลือสักเล็กน้อยตามด้วยผงปรุงรสซีอิ๊วขาวนะคะ แล้วก็จะเป็นซีอิ๊วดำหวานนั่นเองจ้า คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีเสร็จแล้วเราก็นำอกไก่ที่เอาหนังออกเรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ
ลงไปต้มให้สุกได้ประมาณนี้เราก็จะเก็บไปพักไว้ก่อนนะคะมาถึงขั้นตอนการลวกเส้นหมี่นะคะ
มา
เราก็จะลวกกับน้ำซุปแบบนี้เลยเพื่อให้ตัวเส้นนะคะ ดูดซึมน้ำซุปเข้าไปให้ได้มากที่สุดเสร็จแล้วเราก็จะเอาไปพักไว้ก่อนแบบนี้เลยจ้า มาปรุงน้ำซุปกันต่อนะคะ ใส่น้ำต้มไก่เมื่อกี้ตามด้วยซอสปรุงรสซีอิ๊วขาวน้ำตาลทรายน้ำส้มสายชูพริกป่นนะคะ คนคลุกเคล้าให้เข้ากันตามด้วยน้ำมันเจียวกระเทียมนะคะ ใส่ลงไปตามด้วยกระเทียมเจียวคนคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วนำมาคลุกกับเส้นหมี่ที่เราได้ทำการลวกไว้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็จัดเสิร์ฟใส่จานนะคะ แบบนี้ได้เลย แล้วก็ตามด้วยไก่ที่เราได้ทำการฉีกเป็นชิ้นฝอยๆแบบนี้นะคะ โรยหน้าด้วยกระเทียมเจียวที่เราได้ทำการเจียวไว้แบบหอมๆนะคะ ตามด้วยต้นหอมผักชีโรยปิดท้ายก็เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับหมี่ไก่ฉีกแบบง่ายๆจ้า